แต้ว ณฐพรจัดเต็ม สวมวันพีซเซ็กซี่เต็มสูบ ลั้ลลากลางทะเล กับไฮโซณัย แต่ไม่วายดราม่าสนั่น กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงจนติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งชั่วข้ามคืนสำหรับประเด็นของนางเอกสาวแต้ว ณฐพร ที่ล่าสุดเพิ่งเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆแก๊งเฟอร์บี้ แต่สิ่งที่คนจับตามองและวิพากษ์วิจารณ์ เพราะทริปนี้มีไฮโซหนุ่มประณัย พรประภาหรือไฮโซณัย เดินทางร่วมทริปไปด้วย แถมทั้งคู่ยังเปิดตัวพร้อมใจกันโพสต์รูปคู่ครั้งแรกลงในอินสตาแกรมของทั้งสองคน ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ล่าสุดเหมือนกระแสยังร้อนไม่หยุด เพราะล่าสุดสาวแต้วได้โพสต์ภาพเซตใหม่ ในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ เป็นชุดวันพีซสีสวยแหวกอกลึก เล่นบอร์ดกับไฮโซณัย ซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ ชมความเซ็กซี่ของสาวแต้ว รวมถึงมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนกันมากมาย บางคอมเมนต์ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็หลายต่อหลายคน ที่เข้าไปคอมเมนต์ตอบโต้ถึงสิทธิส่วนบุคคลของแต้ว กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน ไอจีแทบเดือด